เอาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมพบผมนายเฮาเกมเมอร์นะครับวันนี้ผมจะมาสอนการทำอาวุธในระดับ End Game part ที่สองนะครับผมเป็นอาวุธในรุ่นของ Dark Weave นะครับครั้งที่แล้วนะครับก็ได้สอนอาวุธไปแค่เพียงเล็กน้อยนะครับผมอาจจะข้อมูลไม่ครบนะครับบางส่วนนะแล้วก็สอนค่อนข้างที่จะมึนงงนะครับก็เราก็จะมาหาใน เอ็น พี ซี หก นะครับสำหรับการทำอาวุธนะ กดมาที่ Assault Rifle นะครับผม อันนี้ผมต้องการที่จะทำอาวุธ Assault Rifle นะครับ ทุกคนจะทำอาวุธแบบไหนก็กดไปที่หมวดหมู่ของอาวุธนั้นนะครับผม ครั้งที่แล้วนะครับผมได้สอนการทำอาวุธตัวนี้ไปนะครับผม แล้วก็ได้เกริ่นในเรื่องของ Dark Weave ไอ้ Light Weave ไปเล็กน้อยนะครับผม ก็ มาในส่วนของ Dark Weave นะครับ เผื่อผู้เล่นใหม่ที่มาดูเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของการหาของนะครับไอ้เจ้า Dark Stone เนี่ยหาได้จากการลงบอสโซดัมนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ในตรงคลิปนะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ การหาอาวุธไอ้การย่อยอาวุธนะครับ ในส่วนของ Emerrard แล้วก็ Plamdest นะครับผม อันนี้ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ สามารถซื้อได้ในร้านค้านะครับผม ราคาก็กลไกตามตลาดนะครับ ไม่รู้ตอนนี้ขึ้นอย่างนะครับราคา แต่ผมว่าน่าจะลงอยู่นะครับ ต่อมาก็ EX-Cube นะ สามารถหาได้ง่ายๆจากพวกดัน quest นะครับ หรือเอา Weapon Bag ไปแลกก็ได้นะครับผม ต่อมาก็ Lumen Fragment นะครับผม Lumen Fragment นะครับผมจะแนะนำให้คุณเนี่ยมาฟาร์มใน Division Quest นะครับ จริงๆมันฟาร์มได้ที่เดียวแหละนะ ในส่วนของ Division Quest นะครับ ก็มาที่ เอ็น พี ซี นะครับ รับ Quest มาที่ Sub Quest แล้วก็ Divide Quest นะครับผมตะกี้ผมอ่านเป็น Division นะครับ แม่งอ่านผิดซะงั้นนะครับ อ่า ในส่วนของผู้เล่นใหม่นะครับ จะไม่สามารถที่จะลง stage อย่างอื่นได้นะครับ จะลงได้แค่เพียงหนึ่งถึงห้านะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้คุณเนี่ยลงผ่านหนึ่งถึงห้าก่อนนะครับผม แล้วก็ผ่านมาเรื่อยๆนะ stage ที่ผมแนะนำให้คุณฟาร์มเนี่ย ผมแนะนำให้คุณฟาร์มด่านที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า นะครับผม เพราะว่าด่านที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ผู้เล่นใหม่สามารถที่จะเริ่มต้นมาฟาร์มได้นะ ใน stage ที่ สิบหกถึงยี่สิบ มันก็ฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ แต่บอสค่อนข้างที่จะถึกนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่มีอาวุธ Dark Weave นะครับ ยังเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย เพิ่งจะฟาร์มจากเลเวลหนึ่งมาถึงเลเวลร้อยสดๆเลยเนี่ย แล้วต้องการจะทำอาวุธเนี่ย ผมไม่แนะนำให้คนมาลงด่านที่ สิบหกถึงยี่สิบ นะครับผม เพราะว่ามันจะเป็นการถ่วงเพื่อนในทีมนะครับผม เรื่องของ point เรื่องของ บอสด่านสุดท้ายนะครับผม อ่า เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้คนลง สิบเอ็ดถึงสิบห้า นะครับผม ก็ในส่วนของ Divine Quest นะครับผมจะไม่สอนลงนะครับผม เพราะว่ามีคนอื่นทำลงไว้เยอะแล้วนะครับผม มันค่อนข้างที่จะ เสียเวลาคลิปนะครับอ่าต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ Ultimate Boost นะครับ Ultimate Boost คุณสามารถใช้ Weapon Bag นะครับ Weapon Bag ห้า นะ เอาไปแลกกับ เอ็น พี ซี ชั้นบน ตรงชั้นแดงๆตรงนั้นได้นะครับผม ในส่วนของ Weapon Bag ห้า เนี่ย สามารถหาได้จาก Quest UQ นะครับ หรือไม่ก็พวก Quest ทั่วไปนะครับผมสามารถหาได้ง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นไอ้ Weapon Bag เนี่ยน่าจะไม่ใช่ปัญหานะครับผม แล้วก็ Ultimate Boost สามารถ drop จากบอสโซดัมด้วยนะครับผมตะกี้ผมลืมพูดไปนะครับผม ใครที่ลงบอสโซดัมบ่อยๆนะครับ ก็จะมี Ultimate Boost เหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ ในส่วนของอาวุธ Darkweave นะครับ ของที่จะใช้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ในเรื่องของการตีบวกเวลนะครับ เพราะว่าตอนแรกมันจะมีเลเวลแค่ สามสิบ นะ การที่คุณจะต้องเพิ่มเลเวลมาอีก ห้า เวลเนี่ยให้มันเป็น สามสิบห้า เนี่ย คุณจะต้องใช้ไอเทมพิเศษบางอย่างนะครับ ชื่อว่า Enchant Cap บวกหนึ่งนะครับผม วิธีการหา Enchant Cap นะครับผม สามารถหาได้จาก เอ็น พี ซี แล้วก็ซื้อจากผู้เล่นนะครับผม ในส่วนของ เอ็น พี ซี นะครับผม คุณสามารถที่จะเอาเหรียญคาร์ดเนี่ยมาแลกได้นะครับผม เป็น Enchant Cap บวกหนึ่งนะครับ ตามด้วยชื่ออาวุธนะครับผม แต่ผมไม่แนะนำให้คุณใช้เหรียญคาร์ดมาแลกนะครับผม เพราะว่าเหรียญคาร์ดเนี่ยมันยังต้องใช้ในการทำอาวุธ Lightweave นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยไม่แนะนำนะครับผม เพราะว่าอาวุธ Lightweave มันก็ใช้เยอะอยู่แล้วนะครับ พอมาใช้ในอันนี้อีกค่อนข้างที่จะไม่คุ้มเลยนะครับผม แล้วเราจะหามันได้จากไหนอีกนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่ผมหามานะครับผม นั่นก็คือ Mission Bag นะครับ คุณสามารถเอา Mission Bag หกสิบ อันนะครับ มาแลก Enchant Cap ได้บวกหนึ่งนะครับผม หนึ่งอันนะครับผม ในส่วนของการหา Weapon Bag เนี่ย ก็สามารถหาได้จาก Device Quest นะครับผม เอ้ย ไม่ใช่ Device Quest Mission Quest นะครับ Mission Pass สินี่หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะได้ทีละ สิบเอ็ด นะครับ หรือไม่ก็ ยี่สิบ นะ คุณก็สามารถเอาไปแลกได้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการซื้อนะครับผม คุณมาที่ Personal Shop นะครับ แล้วก็มาที่ Enchant Cap นะครับผม มันจะขายอยู่ในตลาดนะครับ ราคาประมาณ แปด เอ็ม นะ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมซื้อมาในราคาเกือบ สิบถึงสิบสอง เอ็ม เลยนะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้ จี เอ็ม จะใจดีนะครับ ลดราคา เอ้ยไม่ จี เอ็ม ใจดี ดูเหมือนว่าช่วงนี้มันจะหาง่ายนะครับผม มันก็เลยมีราคาตกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือทางที่ดีแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ สามารถเก็บตังค์มาซื้อได้นะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนการหาวัตถุดิบในการทำอาวุธ Darkweave Kurasu นะครับผม ขั้นแรกนะครับ อ่า อาวุธชิ้นแรกเลยที่เราต้องมีเลยก็คือ Darkweave Aegis นะครับผม ในระดับบวก สามสิบห้า นะครับ ก็เป็นระดับที่ผมให้คนทำไปในตอนแรก แล้วก็บวกขึ้นมา สามสิบห้า นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Dark Stone นะครับผม Dark Stone หาจากไหนนะครับอ่าหลายคนก็อาจจะงงนะครับว่าเอ้ยโซดัมเนี่ยมันมาแค่วันละสามรอบเอง มันจะไปหาจากไหนเยอะแยะวะ เออใช่ไหมฮะในส่วนของตรงนี้นะแล้วก็มีวิธีการฟาร์มอยู่นะครับผมให้คุณมาในชั้นที่สองนะครับของ Shopping Plaza นะครับผมคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาในหัวข้อที่สามนะครับ อ่า แล้วก็มาในส่วนของ Weapon Bag นะครับ shop ห้านะครับผม อาจจะมีรถไถผ่านบ้านผมเล็กน้อยนะครับผมวันอื่นไม่ไถมาไถวันนี้นะครับ อ่า คุณสามารถที่จะเอา Weapon Bag ห้าเนี่ยมาแลก Trigger Quest ของบอสโซดัมได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Trigger Quest อันนี้นะครับ ใช้ทั้งหมด แปด อันนะครับผม แต่ของผมมีอยู่แล้วนะ อ่า รู้สึกผมจะเอาเข้าตัวมาแล้วนะครับผม โอเค วิธีการเปิดในส่วนของ Trigger Quest นะครับผม ให้คุณมาใน Channel ที่มีคนเยอะๆนะครับ อ่า อย่าง Channel ที่ผมอยู่ก็จะมีคนค่อนข้างที่เยอะนะครับผม ให้คุณมาใน Channel ที่เยอะๆแล้วเนี่ย คุณมาคุยกับ เอ็น พี ซี รับ quest นะครับ แล้วก็มาในส่วนของ Sub Quest นะ ต่อมาก็เป็นในส่วนของ Trigger Quest นะครับ Trigger Quest เนี่ย คุณสามารถที่จะกดเหมือน ยู คิว Quest ได้เลยนะครับ ก็กดจอยไปนะครับ แต่ในที่นี้มันจะยังไม่มีใครจอยเข้ามานะครับ เพราะถ้าคุณไม่ได้เชิญเขาเนี่ย มันก็จะไม่มีใครเข้ามานะครับผม ให้คุณเนี่ยพิมพ์ในช่องแชทนะครับ เป็นชื่อดันนะครับ แล้วก็ตามด้วยคนในปาร์ตี้นะครับ ถามว่าเราจะดูปาร์ตี้ยังไงนะครับ อ่ะ วิธีการดูในปาร์ตี้ก็สามารถดูได้จากในหน้า quest นะครับ ถ้าเราเปิดจอย เอ้ย ถ้าเราเปิด Trigger Quest เนี่ย ให้เราเข้ามาที่ปาร์ตี้นะครับ join party นะ แล้วก็ออกปาร์ตี้นะครับ มันจะมีชื่อเรานะครับ เป็นหัวตี้อยู่ในนี้นะครับผม คุณสามารถที่จะมาดูได้ว่า เอ้ย ดันเนี่ยมันมีกี่คนนะครับผมนะแล้วคุณก็มานั่งประกาศหาคนไปนะครับ หรือถ้าคุณไม่อยากที่จะเปิด trigger เองนะครับผม เป็นคนขี้อายนะครับผม ก็สามารถมาใน channel ที่มีคนเยอะๆได้อย่างนี้เหมือนกันนะครับ กดคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ join party นะครับผม มันจะมีบางช่วงเวลานะครับที่มีผู้เล่นเนี่ยคนอื่นนะครับ เปิด Trigger Quest นะครับ เหมือนอันนี้นะครับ ก็มีคนเปิด Trigger Quest Caber นะครับผม Caber นะ ในส่วนของการเปิด Quest Caber เนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับผม ก็ทุกคนก็จะสามารถจอยเข้าไปในปาร์ตี้ได้นะครับผม วิธีการจอยก็แค่กดนะครับ แล้วก็กดจอย การกดจอยอันแรกก็จะเป็นการจดจอยเข้าไปในปาร์ตี้นะครับ ซึ่งปาร์ตี้นั้นจะต้องว่างแล้วนะครับ จะไม่เต็มนะครับผม กับอีกแบบหนึ่งก็คือจอยเข้าไปในดันนั้นนะครับ แต่จะไม่เข้าปาร์ตี้นะครับผม ในดันนั้นในที่นี้หมายถึงใน สิบสอง คนตรงนี้นะครับ คุณสามารถเข้าไปได้นะครับผม แต่จะไม่ได้มีปาร์ตี้ข้างในนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถไปหาปาร์ตี้ข้างในได้เหมือนกันนะครับผม หลังจากที่คุณลงนะครับโซดัมเป็นแบบ trigger นะครับ คุณก็จะต้องลงแบบนี้ประมาณ สิบ กว่ารอบนะครับผม ถึงจะได้ Dark Stone นะครับ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนะครับผม หรือไม่คุณก็จะมารอ UQ Quest ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ตาราง UQ Quest ไว้ข้างล่าง เอ้ยข้างใต้ล่าง description นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอ่า Power Stone นะครับผม กับ Lumen Crystal นะครับผม อ่า Power Stone นะครับ สามารถหาได้จากบอสโซดัมเหมือนกันนะครับ ในระดับ ร้อยถึงสองร้อย ขึ้นไปนะครับผม แต่เราสามารถที่จะหาได้จาก Mission Pass เหมือนกันนะครับผม อ่า กดมาที่ Mission Pass นะครับ มันจะอยู่ในเลเวลของ สามสิบ นะครับผม Mission Pass ตัวนี้นะครับผม คุณสามารถที่จะเอา Power Stone ตัวนี้จาก Mission Pass ได้นะครับผม ถ้าใครรีบก็ซื้อเอานะครับ ถ้าใครยังไม่รีบก็ไม่เป็นไรนะครับผม อ๋อผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ Mission Pass เนี่ยมันมี Dark Stone ให้คุณด้วยนะครับ ถึง สามสิบ Dark Stone นะครับผม ต่อมานะครับ Lumen Crystal นะครับผม สามารถหาได้จาก เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ อ่า กดเข้ามาในหัวข้อที่สี่ครับผม อ่า ทีนี้คุณก็จะเข้าใจนะครับว่าทำไมในต้นต้นคลิปผมได้บอกคุณไว้ว่า Divine Medal เนี่ยให้คุณเก็บไว้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ Divine Medal ถึง สามร้อยห้าสิบ อันนะครับผม แล้วเอาไอ้เจ้าอาวุธเนี้ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้ Lumen Crystal เนี่ยถึง สี่ อันด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องฟาร์ม Divine Medal เนี่ยเป็นพันเลยนะครับผม ในขณะที่ Lumen Fragment เนี่ยมันใช้แค่สองร้อยนะครับ แล้ว Lumen Fragment ก็ drop เยอะกว่าด้วยนะครับผม อ่า แต่ทุกคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับ ว่าจะมานั่งฟาร์มแบบทุลักทุเลลงดันอะไรพวกนี้นะครับ เพราะมันก็มีอีกวิธีหนึ่งที่คุณสามารถหาได้ในระดับง่ายๆเลยนะครับผม แต่ทำได้ครั้งเดียวนะครับ ก็คือการมาหา เอ็น พี ซี ฉายาตรงนี้นะครับผม คุณสามารถรับฉายาตรงนี้ได้นะครับผม อ่า รู้สึกฉายาของผมมันจะเป็น Divine Quest นะครับ ในอาทิตย์หนึ่งนะครับ ถ้าคุณทำ Divine Quest ถึงแต้ม สาม เอ็ม นะครับ ก็คือ สาม ล้านนะครับ คุณจะได้รับ Lumen Crystal เนี่ยทั้งหมด สอง อันด้วยกันนะครับผม อันนี้ผมก็เลื่อนหา quest ก่อนนะครับ อ่า เจอแล้วนะครับผม อันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของที่ผมทำไว้นะครับผม นี่ฮะ แต้ม สามล้านนะครับผม อ่า อยู่ไหนอะไร เออ นี่ครับ แต้ม สาม ล้านในอาทิตย์นี้นะครับผม ก็จะได้ทั้งหมด สอง อันนะครับ Lumen Crystal นะครับผม สามารถทำได้แค่เพียงครั้งเดียวใน ไอ ดี ของคุณนะครับ ไปสร้างตัวละครอื่นมันก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันทำเสร็จไปแล้วนะครับ กับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการผ่าน Divine Quest step ที่ สามสิบห้า นั่นก็คือสูงสุดนะครับ จะได้ Lumen Crystal นะครับ สาม อันนะครับผม ก็จะประหยัดการทำอาวุธของคุณไปได้อีกครึ่งของครึ่งเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของไดนะครับผม ไอ้เจ้าไดเนี้ยเนี่ยคุณสามารถ drop ได้จากดันบอสเหมือนกันนะครับผม หรือคุณจะไปซื้อในร้านค้าก็ได้นะครับ ไอ้เจ้าไดนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะครับ เพราะว่าคุณสามารถซื้อได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น target นะครับ ก็คือต้องการ คลาสนั้นๆนะครับ ก็คือ EXQ ของคลาสนั้นๆนะครับผม ในที่นี้นะครับในเกมมีทั้งหมดสามคลาสนะครับ ที่สามารถใช้ Assault Rifle ได้ก็คือ Gunner Ranger แล้วก็ Phantom นะครับผม เพราะฉะนั้นมันเลยต้องการเหรียญทั้งหมดสามอันนะไอเหรียญคลาสสามคลาสนี้นะครับ จริงๆมันใช้แค่เพียงสามร้อยเหรียญนะครับ คุณสามารถเอาสามคลาสนี้มาผสมกันก็ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้คนดูนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงการหาไอ้เจ้า คลาสไอเหรียญคลาส EXQ ก่อนนะครับผม วิธีการหาเหรียญคลาส EXQ นะครับ ก็หาได้จากบอสโซดัมเหมือนกันนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่ลง Trigger Quest มาเยอะๆแล้วเนี่ย ก็จะหาได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับอ่า Trigger Quest ของโซดัมนะ ในที่นี้ผมก็จะมาลองการอัปเกรดอาวุธให้คนดูนะครับอ่าผมต้องกดออกสิอ่าเพราะว่าอาวุธของผมเนี่ยมันยังอยู่ในช่องสล็อตนะครับอ่า ก็กดเคลียร์ไปนะครับ ใครล็อกไอเทมก็ปลดล็อกไอเทมด้วยนะครับผม ในส่วนของอาวุธนะครับ ถ้าเราอัปเกรดเป็นในขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ออฟที่เราทำไว้ตอนแรกไอตรงอาวุธของผมเนี่ยมันจะไม่หายไปนะครับผม มันจะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไอในส่วนของวัตถุดิบนะครับ ผมก็ได้เตรียมมาใน ไอ ดี นี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็กดเพิ่มไปนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าไอ้เจ้า อี เอ็กซ์ card เนี่ย card EXQ เนี่ย มันสามารถเอามารวมยำกันได้นะครับผม จริงๆผมจะเอา Phantom หมดเลยก็ได้นะครับ แต่ผมจะลำยำของ Gunner แล้วก็ Ranger ให้คุณดูนะครับ ว่ามันสามารถที่จะรวมกันได้เหมือนกันนะครับผม หลังจากที่ผมทำเงื่อนไขตรงนี้พร้อมแล้วนะครับ ผมก็จะกด Exchange ไปนะครับผม อ่า มันก็จะบอกว่าคุณจะต้องเสียของทั้งหมดตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะได้อาวุธหนึ่งชิ้นนะครับอ่าผมก็กด yes นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ อาวุธของผมก็โดนหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้เศร้าเลยนะครับ แต่ไม่ต้องเศร้าไปนะครับ เพราะว่าเราจะได้อาวุธชิ้นใหม่มาแทนนั่นเองนะทั้งออฟทั้งธาตุที่เราทำไว้ในตอนแรกเนี่ย มันจะอยู่เหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมอ่าออฟของผมที่ผมทำไว้ในตอนแรกนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมอ่า ผมก็จะลองกดใส่ดูสักทีซิว่ามันเท่แค่ไหนนะครับผมอ่า อ่า นี่อาวุธนะครับ หลังจากที่ผมแลกมาแล้ว ลักษณะของอาวุธก็จะมาตาประมาณนี้นะครับ อาจจะมีเสียงหลงเล็กน้อยนะครับพอดีลมเข้านะครับ ก็หลังจากที่เราทำอาวุธเสร็จเรียบร้อยนะครับ อาวุธของผมก็จะถูกอัปเกรดเป็นมีปีกนะครับ อ่า ตามที่ท่านท่านได้เห็นกันเลยนะครับ การทำอาวุธนะครับในระดับ lightweight นะครับ Lightweave นะ เออ แล้ว เวลาเราไปลงดันอะไรเนี่ย เราจะเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เพราะว่ามันเป็นในส่วนของที่การันตีว่าคุณเนี่ยสามารถผ่าน ในระดับ end game มาได้แล้วเกือบที่จะครึ่งนะครับ จริงๆมันก็ยังไม่ครึ่งหรอก มันก็เหลือเรื่องทำการทำออฟนะครับผม แต่ถ้าเวลาคนไปลงดันแล้วมีใครเห็นเอสที่หลังคุณเนี่ย เขาก็จะการันตีไปก่อนเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไว้ใจได้นะครับผม เวลาไปดันก็จะได้ไม่ต้องโดนใครเตะออกจากดันนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ การทำอาวุธนะครับผมที่ผมได้สอนไปข้างต้นนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจตรงส่วนไหนหรือติดที่ส่วนไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้คุณนะครับผมก็ในคลิปนี้ก็ผมก็ขอจบการสาธิตเพียงแค่นี้นะโอเคคลิปนี้ก็กินเวลามาค่อนข้างที่ยาวนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะขอฝากช่องต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งภาค New Genesis เข้านะครับผม อ่า สำหรับใครที่ได้ลง closed beta ไปแล้วก็รอเล่นไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ